เอาละฮะจะพาไปดู ชายที่ อุ้มตุ๊กตานะ
เราสี่มันสาม
เพื่อ มารอ
The airdrop is coming.
ลูกสาวคนเดียวนะ
ยาหน่อยเพื่อนกระสุน
รอเต้
อ่า
ตรงนี้
เพื่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอง
Almost ready.
เจ
ชายที่
นะ
เจเรา mark หน่อยนะเพื่อน
เก่ง เยี่ยมทำนี้เหรอ
ขอ
ตุ๊กตา
เขาบอกว่าเก่งเก่งมัน
เพื่อนขอกระสุนหน่อย
มารอลูกสาวที่
อย่าเก่งเก่งกับเก่งเก่งกับเก่งไม่เหมือนกัน
ตกน้ำตายตรงนี้นะ
ยกดึงเลยเอาดึงดึงดึงให้ตายอย่าเร่งดูนัดดู
ทุกวันนะชายคนนี้ก็จะถือตุ๊กตาของตัวเองนะ
เราไม่ให้เบื่อเราไม่ให้
มายืนอย่างนี้ทุกวันนะ
The safe zone is collapsing.
เพื่อมารอคอยอะไร
ล็อกปาปีไปได้นี่
คอย อะไรบางอย่างนะ ลิ้นพันกัน
เฮ้ยผมว่าเราอยู่ตรงนี้กันวะเนี่ยที่สูงแล้ว
นะครับ ชายที่มารอคอย ลูกสาวที่ตกน้ำไปนะฮะนี่ฮะ เขาจะถือตุ๊กตาอย่างนี้นะ มาทุกวันนะฮะแล้วมีจดหมายอยู่นะนี่ อ่านได้ไหมไม่ได้
Only two teams.